ช่วงนี้คุณภัทร จินตนกุลรออยู่แล้วนะครับ ไปดูกันครับว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นบ้างในรอบรั้ว ASEAN ในช่วง ASEAN Headlines ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้มีการพูดถึงหน่วยงานให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในการจัดการภัยพิบัติ หรือว่า เอ เอช เอ กันไปแล้วนะคะ ที่เป็นหน่วยงานที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือฟิลิปปินส์เพื่อจัดการภัยพิบัติที่เกิดขึ้น แต่หน่วยงาน เอ เอช เอ นี้มีความเป็นมาเป็นไปยังไง เรามาทำความรู้จักกันค่ะ การประชุมสุดยอดผู้นำ ASEAN ครั้งที่ สิบเก้า บนเกาะบาหลีของอินโดนีเซียเมื่อปลายปีที่แล้ว ไทยได้หยิบยกเรื่องของความร่วมมือในการป้องกันภัยพิบัติภายในภูมิภาคขึ้นมาหารือ และบรรดาผู้นำ ASEAN ได้ร่วมรับรองแถลงการณ์ ซึ่งทุกประเทศต่างก็แสดงความชื่นชมและขอบคุณที่ไทยมีบทบาท
And it was our collective responsibility
นำในเรื่องนี้ พร้อมทั้งเห็นพ้องว่าขณะ นี้หลายประเทศในภูมิภาคต้องเผชิญหน้ากับภัยพิบัติ
to make
ไม่ว่าจะเป็นพายุแผ่นดินไหวและอุทกภัยอย่างหนัก ที่ประชุมจึงเห็นชอบให้มีการจัดตั้งศูนย์ประสานงาน ASEAN สำหรับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในการจัดการภัยพิบัติหรือ เอ เอช เอ ขึ้น เอ เอช เอ Center ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการประสานงานทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติในภูมิภาค ASEAN ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการระดมทรัพยากรบุคคล เงินช่วยเหลือ และสิ่งของบรรเทาทุกข์ต่างๆ ที่จะได้จากความร่วมมือในรัฐสมาชิก ASEAN ประเทศคู่เจรจา มิตรประเทศ และองค์กรระหว่างประเทศอื่นๆในโลก โดยมีทีมประเมินสถานการณ์เคลื่อนที่เร็วฉุกเฉิน ASEAN หรือ ASEAN อี แรด เป็นเครื่องมือสำคัญของ ASEAN ในการจัดการภัยพิบัติในภูมิภาค ที่ครั้งหนึ่งเคยส่งมาช่วยเหลือจัดการวิกฤตน้ำท่วมในประเทศไทยเมื่อปีที่แล้ว ที่นับเป็นการแสดงถึงน้ำใจไมตรีแห่งการเป็นมิตรสหายกันใน ASEAN ช่วยเหลือกันในยามเกิดภัยพิบัติ โดยมีกลไกระดับภูมิภาคที่มีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างประชาคม ASEAN ที่เข้มแข็ง สามารถฟื้นฟูบูรณะสังคมของตนเองได้ หลังเหตุวินาศภัยต่างๆ เกิดขึ้น เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ภูมิภาค ASEAN ของเราก็ได้มีการเฟ้นหาโรงแรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุด หรือว่าโรงแรมสีเขียวประจำภูมิภาค ASEAN ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี่เอง ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีนะคะ เพราะว่าการสร้างโรงแรมที่รักสิ่งแวดล้อม เป็นสิ่งที่หลายคนก็ค่อนข้างที่จะให้ความสนใจ เพราะว่าจะช่วยลดในเรื่องของโลกร้อนได้อีกด้วยและประเทศไทยก็มีผู้ประกอบการไทย สิบ รายด้วยกันนะคะ ที่ได้รับรางวัลมาตรฐานโรงแรมสีเขียวค่ะ การประกาศรางวัลมาตรฐานโรงแรมสีเขียวมีขึ้นในระหว่างการจัดการประชุมการท่องเที่ยวของ ASEAN เมื่อเดือนที่แล้ว ที่กรุงมานาโดประเทศอินโดนีเซีย จัดขึ้นทุกๆสองปี โดยจะดูจากมาตรฐานในการก่อสร้าง และการบริการที่จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด โดยในปีนี้มีการประกาศรางวัลให้กับโรงแรมทั่วภูมิภาคถึง แปดสิบเอ็ด แห่งด้วยกัน โดยบรูไนได้ หนึ่ง แห่ง กัมพูชา สิบ แห่ง ลาว แปด แห่ง มาเลเซีย สิบ แห่ง พม่า สิบ แห่ง ฟิลิปปินส์ สอง แห่ง สิงคโปร์ สิบ แห่ง เวียดนาม สิบ แห่ง อินโดนีเซีย สิบ แห่ง และประเทศไทย สิบ แห่งค่ะ สำหรับรางวัลมาตรฐานโรงแรมสีเขียวของ ASEAN เป็นหนึ่งในกลยุทธ์การโปรโมทภาคการท่องเที่ยวของภูมิภาค ที่จะปรับมาตรฐานการบริการของโรงแรมให้ดียิ่งขึ้น โดยการให้คะแนนจะประกอบไปด้วย นโยบายการจัดการสิ่งแวดล้อมของโรงแรม เครื่องไม้เครื่องมือภายในห้องพัก ต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การให้ความร่วมมือขององค์กรกับชุมชน การพัฒนาบุคลากร การใช้พลังงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด การดูแลจัดการคุณภาพน้ำทั้งในและนอกโรงแรม การควบคุมมลพิษทางเสียง การจัดการน้ำเสีย สารพิษ และสารเคมีปนเปื้อน การจัดลำดับของโรงแรมสีเขียวเช่นนี้ ก็เพื่อหวังให้อุตสาหกรรมโรงแรม มีการแข่งขันทั้งในด้านคุณภาพของที่พักและบุคลากร เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางเข้ามาในภูมิภาค ASEAN ของเราให้มากยิ่งขึ้น